เอาเด้อ ไอ้เก็บเบ็ดหน่อยเว้ยเก็บเบ็ดหน่อยเว้ยอ่ะเก็บเบ็ดให้น้องหน่อยเว้ย อ่า ที่เกี่ยวปลาไปใส่ เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อยแกอยู่ที่เกี่ยวปลามา ที่เกี่ยวปลามาที่เกี่ยวปลามา โอ้โหเป็นไงแล้วเป็นไงแล้ว โดนกันไปแล้วเป็นไงแล้ว
จริงอะครับจริงอะครับ
จริงนะครับ
ไม่ใช่ว่าตีระแวงเป็นอย่างเดียวนะ
นี่ไม่ใช่ตีระแวงเป็นอย่างเดียวนะเอาขึ้นก่อนนะเดี๋ยวจะไม่ได้แดกนะ นี่ดูนะด้วยตึงจัดตึงจัดเอาให้ออกป่านะเดี๋ยวเข้าเรียบร้อยนะ นี่ทุกคน นี่ชุดผมนี่ไม่ใช่ตีระแวงเป็นอย่างเดียวนะครับโตก็เป็นนะ เลี้ยงมาด้วยนะจ๊ะโตนะโตนะโตนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเทโพอุ้ยเย็ดเข้ยังใหญ่ เอาปืนมาวะไอ้สิบหกยิงแม่งเลยสัตว์
ขึ้นดีๆหรือจะขึ้นด้วยไม้พาย
ตึงจัดตึงจัดยังไงแล้ว ตึงจัดไอ้แก้วเดี๋ยวเกี่ยว
ขึ้นดีๆหรือจะขึ้นด้วยไม้พาย
อ่าเดี๋ยวเกี่ยวไอ้แก้วเดี๋ยวเกี่ยว ขึ้น